ป๊ามีคนคอมเมนต์มาเต็มเลยบอกให้ป๊าทำฟรุตเค้กอ่ะ
ฟรุตเค้กเหรอ
ใช่
ป๊ามีสูตรดีๆอยู่2สูตรนะ เป็น French style กับ English style
เออ
เดี๋ยววันนี้เราทำ English fruit cake ก่อนแล้วกัน ฟรุตเค้กสไตล์อังกฤษ
โอเค เป็นไงอ่ะ
ก็ใช้น้ำตาลทรายแดงทำ
เหรอ
อร่อย ระดับโรงแรมอ่ะเขาทำขายกันนะ
ไปทำเลยป่ะ
โอเค
วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับ
ข้อแรกคือมีเนยนะ เราต้องเอาเนยตีกับน้ำตาลทรายแดง
อืม
จำได้ไหมป๊าสอนตอนเป็น butter cake อะ
ทำไม
ตียังไง
ตีให้สีมันขึ้นอ่ะ
ตีให้มันขึ้น
เออ
ต้องตีให้เนยขึ้นก่อน
เหรอ
ถ้าเนยไม่ขึ้นใส่ไข่ไม่ได้จำไว้นี่คือเคล็ดลับเลยนะ
เหรอ
แล้วเดี๋ยวป๊าเอาเนยสดนะเนยสดล้วนๆเลยนะใส่ไปก่อน แล้วก็น้ำตาลทรายแดงใส่ไป เดี๋ยวเราไปตีนี่พูดให้ฟังวันนี้เราใช้ตัวนี้ตีตะกร้อนี่แต่มีข้อแม้ว่าเราต้องตีเกียร์ปานกลางทำไมถึงใช้ตัวนี้ตีรู้ไหม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าวันนี้เราตีนิดเดียวเอง
เหรอ
ถ้าเราใช้ใบพายตีมันจะช้า แล้วบางทีมันจะไม่ประสบผลสำเร็จเพราะว่าเนยมันจะละลายเหลวไปเลยแต่ข้อสำคัญก็คือเวลาเราตีประเภทเนี่ยเราต้องใช้ไอ้นี่ให้มันตีมากๆเดี๋ยวมันจะฟูเองไปตีแล้วนะไป
ไป
เดี๋ยวบอกก่อน วันนี้น้ำตาลที่เราใช้คือน้ำตาลทรายแดงคือโอทึงนะ ไม่ใช่น้ำตาลทรายสีเข้มๆนะเป็นน้ำตาลโอทึงนะน้ำตาลทรายแดงนะเราใส่ลงไป แล้วเราก็ตี เริ่มต้นแรกๆก็พยายามเบอร์หนึ่งก่อนเพื่อให้มัน น้ำตาลไม่กระเด็นก่อนนะเราตีเบอร์หนึ่งก่อนนะตีเบาๆก่อน อย่าให้น้ำตาลมันกระเด็น สรุปแล้วเราก็มาสรุปอยู่ที่เบอร์ปานกลางตีไป ตีไปเรื่อยๆป๊าบอกแล้วเวลาเราตีน้อยๆพยายามยกหม้อขึ้นนะ เพื่อให้มันโดนตีวันนี้เราใช้แส้เห็นไหม ธรรมดาเราต้องใช้ตัวนี้นะถ้าตีเป็นกิโลกิโล ป๊าทำขายอ่ะทำเป็นหลายๆกิโลเลยจะใช้ใบพายนี่แหละตี นะถ้าเราตีเยอะๆจะใช้ใบพายตีใช้แส้ตีไม่ได้นะเดี๋ยวแส้มันหักหมด
มา
แต่วันนี้เราตีน้อยเราจะใช้แส้แทน ตีไปเรื่อยๆแล้วเวลาเราตีขนมเค้กสิ่งที่เราต้องจำก็คืออะไร จำได้ไหม
อะไรอะ
ฮะ
อะไรอะ
คอยคุย
ก็แชร์
คอยคุยบ่อยๆเดี๋ยวจะเห็นว่าเวลามันฟูขึ้นมามันสีมันจะอ่อนลง ตอนนี้มันยังไม่ฟูหรอกมันยังเพิ่งเริ่มตี เห็นไหมสีมันเริ่มอ่อนแล้วเห็นไหม
ใช่
นั่นแหละคือตัวที่แสดงว่ามันเริ่มขึ้นแหละ แต่ไอ้พวกที่มันติดอยู่ข้างหม้อมันยังไม่ขึ้นเห็นไหมนี่มันน้อยเกินมันเลยขึ้นช้าหน่อย
ใช่
ยิ่งน้อยยิ่งช้า จำไว้นี่คือเคล็ดลับนะเราต้องจำไว้นะ ป๊าพูดทุกวันเพื่อให้เราจำได้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือคุยมัน
แล้วปลาคุยยัง
เดี๋ยวป๊าก็คุยแล้วเดี๋ยวป๊าก็หยุดคุยแล้ว เห็นไหมยิ่งสีอ่อนลงมันแสดงว่ามันขึ้นแล้ว
อืม
เห็นไหมเห็นมันขึ้นไหมขาวขึ้นไหม
เนี่ยตรงกลาง
สีมันอ่อนขึ้นเห็นไหมแสดงว่ามันขึ้นแล้วป๊าจะปิดเครื่องคุยแล้วนะปิดเครื่องก่อนคุย
ใช่ตรง
เห็นไหมเห็นชัดๆเลยว่ามันขึ้นแล้วเห็นไหม เราตีน้อยๆต้องขยันคุยนะจำไว้นะ ถ้าไม่คุยเค้กเราเสียนะแล้วข้อสำคัญที่ป๊าป๊าเคยสอนบัตเตอร์เค้กแล้วถ้าเกิดว่าเนยมันขึ้น เราตีเนยกับน้ำตาลถ้าเนยน้ำตาลมันขึ้นปุ๊บเค้กอันนี้จะไม่เสียละ จำไว้ ตีต่อนะ ยกหม้ออีกเหมือนเดิม เห็นไหมมันขึ้นตั้งเยอะแล้วเห็นไหม สีมันอ่อนลงเห็นไหม
นี่
นะแล้วมีความรู้สึกว่าเนยมันพองขึ้นไหม
ใช่มันพองขึ้นมาแล้วเนี่ย
มันพองขึ้นนะต้องดูดีๆนะหัดสังเกตนะเดี๋ยวป๊าจะบอกว่า ถ้าขั้นตอนนี้เราตีเนยไม่ขึ้นนะ เค้กนี้เสียนะวิธีการทำเนยให้ขึ้นก็คือตีเกียร์ปานกลางแล้วถ้าใครอยู่ที่ร้อนมากให้เอาน้ำแข็งหล่อก้นเพื่อให้เนยมันเย็นอยู่ตลอดมันจะได้ฟูขึ้นนะนี่คือเคล็ดลับนะเทคนิคของมันนะจำไว้นะแต่ละบ้านแต่ละคนทำไม่เหมือนกันถ้าถามว่าตีกี่นาทีไม่รู้แต่ละบ้านแต่ละคนมันไม่เหมือนกันหม้อก็ไม่เหมือนกัน เราต้องดูเนื้อมันเป็นเกณฑ์เนี่ยเราตีอย่างนี้แสดงว่ามันขึ้นละ สีมันอ่อนลงเดี๋ยวป๊าก็จะหยุดเครื่องคุยอีก เป็นไง ขึ้นเยอะไหม
เยอะ เยอะมากเลย
แป๊บเดียวมันขึ้นเยอะเลยเห็นไหม ทำไงต่อ
ใช่ คุยกัน
คุยอีก ป๊าคุยนะ เราต้องการให้มันขึ้นทั่วกันนี่เห็นไหมแล้วความรู้สึกเวลาเราคุยเนี่ยมันเป็นไงรู้ไหม
ยังไงอ่ะ
มันเบาๆมือ
อ่ะ
มันไม่เหนียวหนึบเหมือนแต่ก่อน มันเบาๆมือ เนี่ยมันขึ้นมาตั้งเยอะแล้วเห็นไหมพยายามสังเกตดูนะเวลาเนยมันขึ้นน่ะมันจะสีอ่อนลงแล้วฝรั่งมันบอกตีจนเป็นครีม ก็คือสีครีมนี่แหละ ดูสิขึ้นยัง
คืนแล้ว
ถ้าไม่ขึ้นห้ามใส่ไข่นะจำไว้นะเทคนิคนะ เคล็ดลับเลยนะถ้าไม่ขึ้นห้ามใส่ไข่ป๊าจะใส่ไข่แล้วนะมันขึ้นแล้วอ่ะ
ใส่เลย
อันนี้เขาเรียกว่าเวลาเราจะใส่ไข่เขาเรียกไข่ใส่ไข่ทีละฟองเขาเรียกว่าค่อยๆใส่ก็คือใส่ไข่ทีละฟองถ้าเราเทไปแล้วไข่แดงมันไข่ขาวมันลงไปเยอะๆเราก็ถือว่าเป็นฟองหนึ่งช่างมัน มันขึ้นแล้วนะเราถึงใส่ไข่นะถ้าไม่ขึ้นอย่าใส่นะของเสียนะ
อืม
อ้าวป๊าป๊าทวนไปเรื่อยๆอีกหน่อยก็เก่งแหละ เราใส่ไข่แล้วเราต้องคุยอีกนะ ใส่ไป ไข่ไม่มีส่วนสำคัญ ส่วนสำคัญในการทำให้ขนมขึ้นหรือไม่ขึ้นมันขึ้นอยู่ที่เนย ถ้าเนยขึ้นแล้วไข่ก็ไม่มีปัญหาจะสดหรือไม่สดไม่ทำให้ขนมเค้กนี้เสียนะจำไว้ อ่ะเดี๋ยวเราจะคุยอีกทีหนึ่งเพื่อให้ไข่มันผสมกับเนยทุกที่คุยอีกทีหนึ่ง เห็นไหมมันแตกมันนี่ เดี๋ยวมันจะเนียนเอง ป๊ามือสะอาดแล้วนะป๊าล้างแล้วนะ เชฟต้องมือสะอาดล้างมือบ่อย เวลาทำงานต้องสะอาด เอาตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวให้มันเนียนก่อน เวลาเราใส่ไข่แล้วบางคนใส่เร็วมันจะแตกมัน
เหรอ
ถ้าตีต่อไปมันจะหายแต่ถ้ามันแตกมันแล้วเราไม่สนใจมันเลยเราไปคลุกกับแป้งเลยมันก็ไม่เสียเพราะเหตุใดมันถึงไม่เสียรู้ไหม
เพราะอะไรอ่ะ
ก็เพราะเนยมันขึ้นแล้วไง
เหรอ
เข้าใจไหมมันจะแตกมันหรือมันจะเนียนไม่มีค่าในการทำให้เค้กเสีย เพราะเราตีเนยจนขึ้นแล้ว นะ ป้าพอแล้วนะ
เอ
โอเคพอ สิ่งที่เราเหลือนะอันนี้เนียนเนียนดีแล้วนะสิ่งที่เราเหลือก็คือแป้งผงฟูเอาใส่ลงไปเลย
อันนี้แป้งอะไรอะป้า
แป้งขนมเค้กนะเวลาเราทำเค้กเราก็ใช้แป้งขนมเค้กแล้วก็มีผิวส้มเห็นไหม ผลไม้ลูกเกด เดี๋ยวจะบอกอย่างหนึ่ง นี่คือลูกเกดนะลูกเกดเนี่ยในความเป็นจริงแล้วเวลาฝรั่งเขาทำขนมเนี่ยเขาจะหมักไว้ล่วงหน้า1 เดือนแล้วถึงมาทำแล้วถึงมาใส่ในขนมเค้กนี่นะ
เหรอ
รู้ไหมเขาหมักกับอะไรรู้ไหม
มักกะอะไรอ่ะ
ถ้าเขาใช้น้ำตาล50 กรัมใส่น้ำ100 กรัมต้มให้เดือด
อืม
แล้วก็ทิ้งไว้จนมันเย็นมันเย็นเสร็จแล้วก็จะมาคลุกกับลูกเกดเนี่ย500 กรัมเมื่อเขาคลุกเสร็จเขาก็จะใส่เหล้าลำลงไปประมาณ1 ฝาแล้วก็คลุกใหม่แล้วทิ้งค้างคืนไว้เช้าขึ้นมาอีกวันหนึ่งเราก็มาคลุกใหม่อีกทีหนึ่งรู้ไหมคลุกครั้งที่2เนี่ยแล้วเราทิ้งไว้ปิดฝาให้แน่นนะปิดฝาให้ดีนะมันอยู่ได้เป็นเดือนๆเลยปีนึงมันก็อยู่ได้
เหรอ
นะวิธีทำให้ลูกเกดนิ่มไม่ใช่เราเอาไปต้มนะไม่เอานะในหลักการของเชฟฝรั่งเขาไม่มีหรอกลูกเกดไปต้มเข้าใจนะเราจะใส่แล้วนะเราจะใส่อะไรก่อนก็ได้ไม่มีปัญหาใส่ลงไปเลยจะใส่ลูกเกดก่อนจะใส่ผลไม้ก่อนหรือใส่แป้งก่อนไม่มีปัญหาใส่ไปเลยอันนี้ก็คือแป้งกับผงฟูใส่
อืม
จะใส่แป้งก่อนจะใส่อะไรก่อนไม่มีปัญหาอ้าวคนเนี่ยป้าเคยสอนแล้วใช่ไหมงัดมันขึ้นมา งัดมันขึ้นมา งัดมันขึ้นมาเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เข้ากัน ใครจะร่อนแป้งก็ได้นะผมไม่ได้ว่าอะไร ป้าไม่ได้ว่าอะไรจะร่อนหรือไม่ร่อนก็ตามใจ เค้กนี้มันไม่เสียละจริงๆแล้วป๊าป๊าว่านะ ป๊าป๊าก็ไม่เคยทดลองนะ ถ้าไม่ใส่ผงฟูมันจะเสียไหมแต่ป๊าป๊าว่ามันไม่เสียว่ะ
เหรอ
ป๊าป๊าว่ามันไม่เสียว่ะเพราะมันขึ้นเลยแหละเพราะเนย
ขนาด ขนาดป้าใส่ผงฟูยังใส่นิดเดียวเอง
ใส่นิดเดียวใช่ เราใส่นิดเดียวใส่กันไว้ แต่ป๊าป๊าเป็นคนเป็นเชฟที่มีนิสัยยังไงรู้ไหม
ยังไงอะ
ทำไมป๊าป๊าไม่ทดลองไม่ใส่ผงฟูรู้ไหม
ทำไมอะ
เพราะว่าป๊าป๊าเป็นเชฟที่ถ้าได้สูตรมาดีแล้ว ป๊าป๊าจะไม่เปลี่ยนอะไรเลย
อืม เหรอ
แล้วจะไม่ทดลองอีกถ้ามันดีแล้วก็คือจบ ดีแล้วก็คือจบเลย สวยยังเนียนยัง
เนี่ย สวยเลยเนียนละ
เนี่ยเราคุยงัดมันขึ้นมานะจะคุยกลับไปกลับมาก็ได้มันไม่เสียหายหรอกเพียงแต่เนยเราขึ้นแล้วเห็นไหมเนียนสวยนะ
ใช่
เดี๋ยวเราใส่พิมพ์แล้วนะอ้าวเดี๋ยวนี้เขานิยมใส่พิมพ์มันนี้ แล้วก็เดี๋ยวก็เวลาสุกแล้วก็บอกให้เอาไปแช่เย็นนะรู้ไหมเขาแช่กันนานแค่ไหน
นานแค่ไหนอะ
เป็นเดือนอย่างน้อย ถึงจะเอาไปขาย
เอา เหรอ
ใช่บางคน แช่แข็งเป็นปีเขาถึงบอกว่าอร่อย
โอ้โห
เข้าใจไหมฟรุตเค้กเราจะทำเสร็จแล้วเรากินเลยนะไม่ใช่นะ
เอ้าแล้วนี่พุ่นต้องรอเป็นปีป่ะเนี่ย
ไม่ป๊าป๊ามีแช่แข็งอยู่แล้ว
เหรอ
ใช่ป๊าป๊ามีเก็บแช่แข็งอยู่
อ๋อป๊าป๊าคือป๊าป๊าทำเก็บไว้อยู่แล้วมีอยู่แล้ว
ใช่ใช่เรามีอยู่แล้วเดี๋ยวเราชิมได้เลย
โอเค เหรอ
ใช่ เดี๋ยวไปเอากิโลมาชั่งนะให้มันเท่ากันเพราะว่ามันจะได้สุกพร้อมกัน อ่ะ ใส่ไป
นี่
สวยไหม
สวยไม่ต้องเกลี่ยเอาไปอบเลย
เหมือนเดิมเค้กเราไม่มีเกลี่ย เดี๋ยวอบเลย สวยนะนี่อ่ะไปอบกัน
ไป
อาจจะอบแล้วนะ
อบเลย
วันนี้พิเศษหน่อยอบเตาล่างเพราะเตาบนมันมีปัญหาเรื่องไฟบน
เพราะว่า อืม
กำลังเรียกช่างซ่อมอบนะข้างล่างนะก็เหมือนเดิมเข้าไปเลยไม่ต้องเกลี่ยไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น ไป
นี่ <laughs>
วันนี้อบเตาล่างย่อๆหน่อย
เออ
จะกลับถาดแล้ว
ไป
กลับตอนไหนจำได้ไหม
กับตอนหน้ามันอุ้ม
เตาหน้ามุมนะดูนะดูนะ
ไหน โอ
อุ๋มยัง้นี่ฟูขึ้นมาตั้งเยอะเห็นไหม
ใช่
แล้วหน้ามันเรียบเห็นไหม
ไม่ต้องเกลี่ยด้วย
ไม่ต้องเกลี่ยไม่ต้องเกลี่ยเอาเข้าไป
นี่ อ่ะแล้วก็อบต่อ
เยี่ยมเลยฟูดีมันสุกแล้วนะเนี่ย
เออ
มันสุกแล้วนะเดี๋ยวมาแตะดูมาแตะดูมันเป็นยังไงถึงสุก
ยังไงอะ
มันเป็นยังไง เอาดู
โอ้
เอาดูแตะหน้ามันเด้งๆตรงกลางเวลาแตะตรงกลาง
แต่ อ่ะปลาแต่
เห็นไหมแตะตรงกลางเห็นไหม
นี่หน้าเด้ง
ไม่ต้องเอาไม้จิ้มใครจะเอาไม้จิ้มก็ตามใจสุกแล้วครับ สวยกำลังดี
<laughs>
นี่บอกก่อนเค้กอันเนี้ยป๊าป๊าแช่ไว้1 เดือนแล้ว
ใช่
ฟรุตเค้กอะเวลาทำเสร็จต้องแช่อย่างน้อย1 เดือน
อืม
แล้วค่อยมากินนะเดี๋ยวป๊าป๊าจะตัดให้กินแล้วเวลาตัดเค้กนะเขาจะตัดตอน มันเย็นๆอยู่นะ มันเย็นๆอยู่ตัดเลยนะอย่าไปปล่อยให้มันคลายเย็นนะนี่ดูนะ ป๊าป๊ากดอย่างเดียวปุ๊บ กดอย่างเดียว ดูเนื้อมัน
โอ้ ป๊าป๊าไปตัดของป๊าป๊ามา
ชิมเลย
คิดว่ามัน
นี่เห็นไหม นุ่ม สูตรโรงแรมดังเลยนะ
อืมป๊านุ่มไม่พอชุ่มคอด้วยไม่ฝืดด้วย
ใช่ใช่ต้องจำไว้แช่ไว้ เยี่ยม
อร่อย